ก็สวัสดีทุกคนคลิปนี้ยุยจะมาสอนทุกคนถึงวิธีการใช้กล้อง webcam แทนเครื่องเล่น VR ที่ยุยขยับอยู่ตรงนี้ยุยไม่ได้ใช้เครื่องเล่น VR แต่อย่างใดนะยุยใช้แค่กล้อง webcam ตัวละแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวยุยจะมาสอนกันว่าจะมีวิธีการใช้ยังไง สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือกล้อง webcam แต่ถ้าใครไม่มีกล้อง webcam คุณสามารถใช้มือถือต่อภาพจากมือถือเนี่ยเข้าคอมก็ได้แต่ อันเนี้ยคุณต้องไปหาวิธีการเอาเองนะ ในการดึงภาพจากมือถือเนี่ยมาเข้าคอม เพราะว่ามันมีหลายวิธีมากหลายรุ่นมาก อันนั้นต้องไปหาเอาเอง แต่ถ้ายุยแนะนำจริง มีกล้อง webcam ไปหาซื้อมา จะจบที่สุด อ่า ที่ยุยใช้เนี่ยตัวแค่ ห้าสิบ บาทเองนะ พอเราได้กล้อง webcam มาปุ๊บเราก็มา set up อ่า แล้วก็ต่อกล้อง webcam เนี่ยเข้าคอม โอเค เมื่อต่อกล้องเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้กด เอ ซี ขึ้นมา จากนั้นมาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ กดดับเบิลคลิกเข้าไป จะขึ้นหน้านี้มา จากนั้นให้เลือกมาที่หัวข้อ Tracking and ไอ เค จากนั้นให้มาที่บรรทัดสุดท้ายตรงหัวข้อที่ หก ให้มา Setting เลือกที่ Driver ของกล้อง webcam ของเรา จากนั้นมาที่หัวข้อแรก กดติ๊กถูกตรงนี้ จากนั้นมาดูหัวข้อที่ สาม ถ้าใครเป็น Off ให้เลื่อนมาเป็น Performance หรือ Balance ในส่วนของ Performance เราจะขยับได้แค่ส่วนหัว เท่านั้นมือจะขยับไม่ได้ แต่ถ้าใครอยากจะขยับมือด้วยก็ต้องมาเลือกที่ Balance แล้วก็ติ๊กหัวข้อที่ สี่ ตรงนี้ให้มันเปิดขึ้น อ่า จากนั้นคุณก็จะขยับมือขยับนิ้วได้ โดยส่วนตัวแล้วยุยแนะนำแค่ Performance และ Balance แต่ถ้าใครอยากจะ High Quality หรือ Best Quality ก็ได้แต่ยุยคิดว่ามันไม่จำเป็นแล้วก็กินทรัพยากรเครื่องเปล่าๆ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย แล้วก็มาบรรทัดที่ ห้า ตรง speed ตรงนี้ก็คือการเคลื่อนไหวของเรา ยิ่งปรับศูนย์มันก็จะยิ่งหน่วง แต่ถ้าเราปรับเร็วปุ๊บ มันก็จะเคลื่อนไหวเร็วขึ้น แต่ว่ามันจะไม่มีความ smooth เพราะฉะนั้นยุยแนะนำว่าปรับอยู่ประมาณแค่ ยี่สิบสามสิบ ก็พอแล้ว ซึ่งอันนี้แล้วแต่ว่าจะไปปรับยังไง โอเค นี่ก็คือการใช้งานกล้อง webcam แทน VR ส่วนที่เหลือก็คือเรื่องของการขยับตาหรือการขยับปาก อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวอวตาร บางตัวสามารถขยับลูกตาไปมาได้ บางตัวสามารถกระพริบตาได้ บางตัวสามารถอ้าปากได้ อ่า แต่ถ้าตัวไหนอ้าไม่ได้หรือทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ก็ต้องไปดูที่ตัวอวตารเอานะ เพราะโดยส่วนมากแล้วถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้ปุ๊บ มันจะสามารถขยับตาขยับปากได้ ที่เหลือก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ ขอให้สนุกกันนะทุกคน